หมดตัวยังวะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ครับผมสวัสดียามบ่ายครับวันนี้ก็ออกหมายมาหากินมะขามเทศเรื่อยเปื่อยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วผมก็เลยพกคันเบ็ดสั้นๆมาด้วย จะมาหาตก ปลาด้วยลูกตะขบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหาต้นยากมากนะครับโดนตัดไปหมด โอเคมา ไม่มีอะไรมากครับก็หมายนี้ครับแตกไปแล้วนะแต่คัดเต็มเลย นะผมมาตกได้วันแรกแล้วก็วันที่2กันนั้นแหละตะคัดมาเลยครับ นี่แหละอีกเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากจะบอกหมายท่านผู้ชมนะครับ ลงคลิปปุ๊บถามหมายกันปั๊บแล้วก็มาอย่างเงี้ย ลงตะคัด ลองดูมีตัวเปล่าไม่รู้นะ ผลไม้เด็กบ้านนอกครับลูกตะคบ จุดจบของปลาตะเพียน จบหรือไม่เอามาดูกัน ด้วยคันเบ็ดจิ๋วๆ ตื้นไปวะ ต้องลึกประมาณนี้เปล่า ใส่จะตื้นไป ไม่ยอมกินอาจจะมีผลกับปลาระแวง โดนแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยตกยากเหมือนกันเว้ยวันนี้ปลาระแวงไปแล้วครับต้องใส่ยาวๆขนาดนี้เลยนะ โอเคนะครับ1แต้มนะครับก็ เอากระสอบมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ลัดเลาะบ่อทรายไปเรื่อยๆนะครับ หาตกปลานี่แหละแล้วก็หาเก็บตะขบไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บใส่กระสอบมันจะไม่แห้งครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีอีกตัวไหม โอเคสงสัยตัวนี้ คันมันสั้นใช้เทคนิคหน่อย ใช้เทคนิคการโยนนิดนึง วับโอเคสวยงาม เงียบ เงียบกริบ โอเคน่าจะมีตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวหมดละตรงนี้ ย้ายครับ เลาะไปชิมมะขามเทศไป รู้ต้นไหนดีต้นไหนฟาด มันฟาดเก็บซะเลยไม่มีใครเก็บเลยเนี่ย มันติดฟาดนิดหนึ่งแต่ออกหวานมากกว่าเพราะมันสุกแล้ว มันด้วยอ้าวไม่มีคนเก็บแจ๋วเลย ฮะ เต็มต้นเลยวะ เต็มต้นเลยครับ เต็มต้นเลย เดี๋ยวผมเก็บก่อน เสบียงนี่นะ ต้นเล็กต้นเดียวตัวนี้อ้าวแจ๋วเลยครึ่งโล นี่ตรงนี้มีต้นมะขามเทศ อ้าวมีฟักด้วย มีฟักด้วยอ้าว แล้วจะมีปลาเนี่ยเฮ้ยมีทุ่นไผ่ เสร็จเราใครมาทิ้งทุ่นไว้เก็บเลยนะครับนี่แจ๋วเลย ของฟรีชอบ <laughs> อันนี้เดินลงไปได้ไหมเนี่ย โอ้ลำบากว่ะ หาเหลี่ยมก่อน คันเบ็ดเรามันสั้น โอ้โหมะขามเทศ <laughs> มันเปล่าไม่รู้เดี๋ยวก่อน ขอตกปลาก่อน เอาละ จะมีตัวไหมนะ สูงนะดูเลย ต้องเวียงด้วยมือแล้วจังหวะนี้ ยังไม่พ้น สงสัยต้องหาทางลงไปข้างล่างแล้วแหละนะครับ โอ้ อร่อยไหมเนี่ยตอนนี้ มันด้วยอ่ะ มันนี่มันนะครับเนี่ย ดูฝักดิ มันด้วยอ่ะ แต่ตัวเนี้ยผมจะตกยังไงจะลงยังไงเนี่ย ถ้าลงแล้วขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ย มาเหลี่ยมก่อน ข้างล่างมันต้องมีปลา เดี๋ยวมาหาวิธีก่อน เอาลูกกระทบลงไปด้วย ลงได้ไหม ลงได้จะขึ้นยังไง ลงได้จะขึ้นยังไง เฮ้ยหล่นแล้วแหละผมว่าผมหล่นแล้วแหละหล่นแล้วแหละน่าจะขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้วแหละ <laughs> หล่นมาได้ไงวะ <laughs> อ่ะมาลองครับตรงนี้ ขามเทศมันจะด้วยตัวนี้ ฝักเต็มต้นเลยอ่ะ จะมีปลาหรือไม่ เดี๋ยวก็รู้ เคลียร์สายก่อนสายหลุดจากอันนี้ ได้ละ แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวไม่ได้ก็ได้มะขามเทศแล้ววะ เฮ้ย ไป เฮ้ยดึงครับเรียบร้อยสิร้อยสิครับอุ้ยเอ้า เฮ้ย หลุดนะ หลุดครับท่านผู้ชมโถ่เอ้ย โถ่เอ้ย เหมือนจะเป็นตะเพียนแดงใหญ่นะเมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆ แหม โอเคไม่ต้องใส่ทุนนะครับ ผมจะได้ดูง่ายๆหน่อย น่าจะเห็นนะใกล้ๆใกล้ๆจอเอ็น พลาดเลย บอกพลาดแล้วพลาดบนยอดไม้ ลืมไปเดี๋ยวลองมะขามเทศดิ อาจจะคุ้นเคยกับมะขามเทศ หรือเปล่ามันจะจมหรือเปล่าตะกั่วไม่มี ปัญหาเกิดตะกั่วไม่มีมันจะจมหรือเปล่า ลองมะขามเทศนะครับ ต้นนี้เลย ต้นของเขาเองเลย ปัญหาก็มันจะจมหรือเปล่าลองก่อนนะ โอ้จมอยู่โอเค อาหารที่คุ้นเคยมะขามเทศใต้ต้นโอเค อ๋อน้ำตื้นอ่ะถึงพื้นละ มีตัวเดียวจริงๆครับ พลาดเลยเราไม่น่าหลุดหลุดได้ยังไงวะ เรียบร้อยไม่มีครับผมปีน ขึ้น มีต้นมะขามเทศย้อยลงไปในน้ำ มีต้นมะขามเทศย้อยลงไปน้ำสวยด้วย แต่มันไม่ค่อยมีฝักนะ มาลุ้นกันครับ ตกปลาด้วยลูกตะขบใต้ต้นมะขามเทศ มันไม่มีปลา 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 มันไม่รู้จักลูกตะขบเดี๋ยวมะขามเทศแล้วกัน ที่ลูกตะขบไม่ผ่านนะ ไปมะขามเทศ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีปลากินครับกินมะขามเทศ แต่ว่าผมไปติดยอดไอ้นี่ก่อนโอ้โหสวยเลยคาดเลยรอบนี้ เลือดเลยอะเลือดเลย ขาดครับนี่เหี่ยวๆอย่างนี้ นี่จากต้นเขาเองเลยนะ จะสำเร็จหรือไม่ เฮ้ย ไป ลงสวยๆผักเหี่ยวๆลงสวยๆ ปลาดึงใช่นี่ไง นี่เจอแล้วโอ้มันตัวเล็กครับท่านผู้ชม นี่มันตัวไซส์นี้ อ้าวเรียบร้อยไปยังไงก็โดน เพราะว่าบ่อนี้มันตัวเล็ก เสียงไป น่าจะตัวเดียวเพราะเราโยนไปหลายที หลุดไปหนึ่งตัวด้วย จุดโอเค โยนผ้ากิ่งไม้ไปเลยแล้วกัน เอานะไป จะมีตัวหรือไม่ ไม่มีตัว ขามเทศเต็มต้นเลยครับตรงนี้ แต่ไม่มีปลางงว่ะ หรือมันฝาด มันฝาดหรือเปล่า ขามเทศมันฝาดหรือเปล่า ชาวบ้านมาโยนกันบ่อยก็ไม่รู้ เฮ้ยปลาดึงเหรอปลาดึงอ้าวมีตัวครับ อุ้ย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 มีตัวมันซุ่มมันซุ่มนี่เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นี่ครับ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง <laughs> โยนขึ้นบกอย่างเดียว โอ้ยปลาบ่อนี้มันไม่กินเลยครับมันรอนาน อ๋อฝนตกใหญ่เลย จุดนี้เงียบไปแล้วนะไม่มีนะครับผม เฮ้ยมีเว้ยมีเว้ย พูดไม่ได้เลยมีครับ เฮ้ยจังหวะมันไม่ได้ตวัดเลยละกันโอ้ไม่ได้ตัวแล้วน่าจะเป็นตัวน้อยๆครับโอ้ติดอีกแล้วขาดอีกแล้วเฮ้ย ไปย้าย ต้นตะขบต้นตะขบ ต้นตะขบมีลูกตะขบหรือเปล่า ดูที่พื้นเป็นหลักนะครับไม่มีลูกไม่มีเว้ย มีลูกก็น่าลุ้น ได้ลุ้นหรือเปล่าสภาพ เฮ้ยแต่น่าจะลงไปโยนได้อยู่นะ โอ้มีร่องรอยคนมาโยนเหมือนเรานี่ว่านี่ลงไปข้างล่างนะครับมีรอยเท้าด้วย โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ว่าแต่มันไม่ค่อยได้ตัวนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรปลาอาจจะเข้ามาใหม่ก็ได้ ชึบ เราอย่าไปท้อแท้ครับ มาทีหลังอาจจะดังกว่า ฮ่า ตะขบแล้วก็ลุย มีคนทำอย่างเรา มีคนทำอย่างเรา เขาลงไปได้เราต้องลงไปได้สิ เอ๊ะฟันขนาดนี้เป็นน้าทำหรือเปล่าตกปลานิลแน่เลย มีคนชื่อน้าทำนะครับเขาตกปลานิลนะครับ น่าจะใช่ละฟันอย่างนี้ แต่เรามาตกตะขบ เฮ้ยเรียบร้อย เอาซี่เอาซี่เธอมันรู้สึกบ้าง รู้สึกบ้างนะครับนี่ โหโยนยังไงวะสูงว่ะ เฟียงกันไปข้างบนก่อนนะ ตัวมีตัว นี่นะสวยงาม วาย วายวายติดกิ่งไม้ วายผูกไม้อีกแล้วชัดเลย พันครับ ผูกไม้อีกแล้ว เรียบร้อยเลย โอ้ยต้องไปเก็บด้วยต้องลงน้ำแล้วผม เสียดาย โอเคไปย้ายโอ้โห สวรรค์ของนักตกปลา นี่ของแท้ เดี๋ยวเอามะขามเทศก่อนเลย ต้องเหี่ยวๆอย่างนี้ด้วย น้ำมันย้อยลงน้ำนะกิ่งมันนะ ตกได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนะครับขอลงมาก่อน ตกได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงขอให้ได้ลงมาก่อน น้ำโคตรใสเลย แต่เจ้า โอเคนี่แหละ นางทายนะ เห็นนะ โอ้ยเห็นได้ละ โยนเห็นนี่ละโยนได้แค่ไหนก็ไม่รู้อุ้ยไม่รอด ไม่รอดกิ่งไม้ ใส่นะเราต้องโยนไกลๆหน่อย จุ๊บโอเคโยนได้ด้วย มา กันจะมีปลาเปล่า ถ้ามีนี่มันดึงตั้งแต่จังหวะเดียวแล้วครับ แสดงว่ามันไม่มี อ้าว ฝักมันก็มีนะแต่มันไม่มีปลาวะ ไม่มีปลา เอาดิ เอา เฮ้ยมันนอนกินมันมีตัวหูตัวใหญ่ มันไม่ดึงครับมันนอนอมครับโอ้ยเกือบหลุดแล้วนี่ เกี่ยวปลาเอง เกี่ยวปลาเกี่ยวไปปากเอง เกี่ยวเข้าปากเองครับโอ้นึกว่ามีปลามันนอนนิ่งเลย โธ่สุดยอดโอ้ใหญ่ ยอดครับผมตัวนี้นะครับมีปลาขึ้นนะ แต่มันไม่เอา เอาอุ้ยเอาเว้ย เอาก็มากินสีขาวไปแล้วโถ่เอ้ยไม่ทันมัน กินสีขาว ลูกมันใหญ่ กินอ่ะ อิ่มไปแล้วตัวเมื่อกี้นี้ แต่ว่าไม่ติดมันนะ อิ่มไปแล้วมั้งตัวเม็ดหนึ่งก็น่าจะอิ่มแล้ว จะมีตัวต่อไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอเคตัวนี้ไม่ได้นะ นู่นไปขึ้นอยู่นอกเต็มเลยมันเย็นนะมั้งนะ เอ้ยวันนี้ครับไม่มันเลยมัน มัน ได้มะขามเทศมันนะ ได้มะขามเทศมันเยอะอยู่แต่ปลาไม่มันหรอก ปลาไม่ค่อยมีตัวนะ ปลา โอเคได้มาตัวเดียวตรงนี้นะ คงจะเพียงพอแล้วแหละนะ ทั้งหมดก็ได้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากความสุขเล็กๆน้อยๆครับกับการไม่ต้องใช้เงินลงทุนอะไรนะครับหาลูกเท่านี้กี่ตัวเองเนี่ย โอ้ผลงานวันนี้แค่5ตัวเองครับ นี่เลาะไปเลยครับได้แค่5ตัวแต่ก็ถือว่าโอเคนะได้กินนะได้กินหลายวันนะ วันละตัวนะครับ <laughs> สบายๆนะครับ หมายนั้นแตกนะครับลงคลิปที่ไหนใหม่ก็แตกนะเรื่องปกติ โอเคครับผมชอบกดไลค์กดแชร์ครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับหมาเห่าผมไม่ถูกกับหมาครับ